สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาดึกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เอาสูตรใหม่เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ จะเอาสูตรที่เข้าจริง เดินจริงมาให้ลุ้นมาให้ชมกันก่อนนะครับ สูตรนี้ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมาเข้าอยู่ที่ประมาณหกงวดรวดนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็จะเป็น งวดที่เจ็ดนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ แปดเก้านะครับที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้ จะได้ตัวไหนกันเป็นงวดที่แปดนะครับ ก็เข้ามาตั้งแต่ งวดแรกก็เข้ามาตั้งแต่เก้าศูนย์นะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลออกเก้าศูนย์ ก็งวดแรกก็จะได้ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าศูนย์นะครับ วันนี้มาสองตัวเลยนะครับ แล้วถัดมางวดที่สองก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เจ็ดเก้าก็เลขเก้าก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่สามก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่หนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็งวดที่สี่ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็จะได้ หกศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่หกศูนย์นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วงวดที่ห้านะครับ งวดที่ห้าก็จะได้หนึ่ง สอง สาม ผลลัพธ์สองตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่สี่ สอง งวดนี้ก็เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ และถัดมางวดที่หกนะครับ งวดที่หกก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่สาม หนึ่ง เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ นะครับ มาสามงวดเลยนะครับ มาสามงวด แล้วงวดที่เจ็ดแล้วครับ งวดที่เจ็ดก็จะได้เจ็ด แปด เก้านะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ แปด เก้าใช่ไหมครับ งวดนี้มาสองตัวเลยนะครับ งวดนี้เข้าสองตัวเลยแปดกับเก้านะครับเห็นไหมครับ เข้าสองตัวเลย ก็ผ่านนะครับสูตรนี้นะครับ ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้นะครับ นะครับ เจ็ดงวดรวดนะครับ ยังไม่ ไม่หลุดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็ลองมา ตามกันดูครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆ ตัวเลขใหม่ๆ สูตรดีๆ เอามาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าสูตรนี้ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเพื่อนๆก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่างวดที่แปดจะได้เลขตัวไหนกันนะครับว่าจะได้เลขตัวไหนกันนะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ว่าจะใช้ตำแหน่งไหน มาคิดคำนวณให้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามมั่งก็น่าจะรู้นะครับว่าใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ เจ็ดงวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ ก็ งวดแรกก็มาสองตัวนะครับ แล้วก็งวดที่เจ็ดก็มาสองตัวแปดเก้าใช่ไหมครับที่ผ่านมานี้นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่แปดเก้านะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เจ็ดงวดยังไม่หลุดนะครับแล้วงวดที่แปดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อน ใช้ตำแหน่งนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ตำแหน่ง หลักสิบและหลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับก็ได้หนึ่งบวกหกก็จะได้เจ็ดก็จะได้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เจ็ดแปดเก้านับเพิ่มไปทีละแต้มนะครับให้ได้สามหลักนะครับ แล้วงวดนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนกันงวดนี้ก็จะได้เลขตัวไหนกัน ผมก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็จะใช้หลัก ครับหลักสิบและหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ มาบวกเลยนะครับเจ็ดบวกห้าก็ได้สิบสองนะครับได้สิบสองก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ได้สิบสองก็ใช้เลขสองมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ สอง แล้วก็สามสี่ นับเรียงตัวมาให้ได้สามหลักนะครับ วันนี้ก็จะได้สอง สาม สี่นะครับระหว่างสอง สาม สี่จะมาตัวไหนนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่แปดนะครับงวดนี้นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนท่านไหนชื่นชอบหรือว่าสมาชิกท่านไหนชื่นชอบสูตรนี้ก็ลองไปติดดูนะครับ ก็สูตรทุกสูตรก็อยู่ที่เพื่อนๆและสมาชิกนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงก็อยู่ที่เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็โปรดพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับก่อนจะนำ ตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ นะครับ แปดงวดนี้นะครับ เป็นงวดที่แปดนะครับเจ็ดงวดรวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนะครับ ก็เด่นก็จะมีสอง สาม สี่นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆอีกทีนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับคลิปนี้ก็ ลา ไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ